สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามมื้อนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องชมวัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกชมภูบุตรร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่5สิงหาคม2566พี่น้อง มื้อนี้อากาศครึ้มพี่น้องครึ้มแต่เช้าเลยพี่น้องก็ ก่อนสิออกชมงัวงามไปไล่ตัวก็ฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึ่งซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องเนาะบ้านสมหวังวัวงามเฮาสิได้มีกำลังใจพาพี่พาน้องชมงัวงามนะครับที่ตลาดนัดต่างๆนะผม ผู้ใดมีขอคอมเมนต์ ขอติชมทางใดเรื่องใดอยากให้บ้านสว่างงามทายทำงัว สายใดก็คอมเมนต์มาเนาะพี่น้องเนาะ หรืออยู่ทางใดฝนเป็นจังไดฟ้าฝนแรงบ่ตกบ่คอมเมนต์มาเลยพี่น้องคอมเมนต์กันมาหลายๆนะครับผมบ้านสมหวังสิตอบทุกคอมเมนต์ล่ะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณที่ผ่านมาพี่น้องบ้านสว่างงัวงามนะครับผมพ่อแม่พี่น้องให้ความเมตตาสนับสนุนนะครับผมมาโดยตลอดก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะไปรอชมงัวงาม ก่อนอื่น ได้มาอยู่บ่ครับมื้อนี้ ได้มาจากตัว
มาหลายตัวอยู่ครับ
หลายตัวบ่สองตัวนี่แม่นอยู่บ่
แม่นอยู่
โอ้สองแม่สาวนี่เนาะเอาขออนุญาตเด้อครับเด้อ สองแม่สาว เบิ่ง
แขนกระดิ่งนั่น45,000
45ลูกพ่อใดเฮ้อลูกดัง เพราะว่าตนโตเพิ่นดี ลูกมีเรามีก่อตนโตดีๆอัน45นี่เด้
อันนี้บ่เนี่ยอันนี้17,500
17,500เด้พี่น้องโอ้นี่แม่สาวหน่อย17,500อันตะว่า40,000เนาะนี่
แม่น45,000
45,000ตะวันเหนือหนังดีดีพี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโต สีแดงจึงคืงจัดจ้านมากเลยพี่น้องเบิ่งตนโตเพิ่น45ลูกพ่อดังพี่น้องงามดีเชื่องเชื่องพี่น้องตนโตดี นะผม สูง130ได้ความสูงเบิ่งหนังพี่น้องย่นๆเลย นี่สวยเขาเอิ้นว่าสวยพี่น้องว่างัวสวยเข้าตำราเลยพี่น้องเนาะเนื้อหนังดีเครื่องดำ เบิ่งพี่น้องเครื่องดำหางยาว แข้งขาดีเบิดเนาะ45เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง 45,000นี่พี่น้องอันแม่นั่น17ติบ่ แม่บ้านๆ17พี่น้องนี่แม่นั่นใกล้ๆพี่น้อง17เดี๋ยวมาถ่ายทำให้เพิ่นพี่น้อง17เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่แม่นี่แม่บ้านๆเด้พี่น้อง 17,000 พี่น้องเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจเดี๋ยวสิขอเบอร์โทรเพิ่นไว้ อ่ะฝากเบอร์โทรนี่ครับบัดนี้
ฝากเบอร์โทรที่
ครับผม
082
082
751
751
6344
6344 45เพิ่นเปิดไว้แม่สาวหน่อยงามงามพี่น้องต่อรองได้เพิ่นมาจากไสฮึ
มาจากร้อยเอ็ดนี่แหละ
ร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะใกล้ๆนี่เนาะโอ้ขอบคุณหลายๆมันหมาเด้อครับผมสองแม่สาวหน่อย45เพิ่นเปิดไว้งามงามพี่น้องพ่อต่อรองเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายได้เลย อ่ะย่างต่อพี่น้องโอ้ยพี่น้องหลายได้อพี่น้องทางพี่ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวโอ้พอพันสายพี่น้อง การต่อรองกันหลายพี่น้อง อ่ะสิย่างไปอีกทางหนึง บรรยากาศพี่น้อง ของผู้ใดคือพอนี่
ครับ
โอ้ของผมของพอนี่เนาะแม่สาวหน่อยอันนั้นแม่เพิ่นแม่นบ่
แม่ครับ
แม่ลูกแยกกันอยู่บ่ ขายแยกแยกกับแยกร่วมกับร่วมเนาะ
แยกก็แยก ครับ
ขายเป็นแพ็คกับเป็นแพ็คเพิ่นว่าแยกกับแยกแต่ว่าลูกเพิ่นอุ้ยพี่น้องเบิ่งสีสันเพิ่น
แม่มันท้อง4
ลูก
เดือน
แม่ท้อง4 เดือนแล้วใส่พอได้ไว้แม่เพิ่น
แม่ก็ใส่พอเดียวกันนี่แหละ
โอ้ใส่พอเก่าไว้บุ้ยเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้อง หนังหนาหนังย่นพี่น้องแข้งขาดี สีสันจัดเป็นตาหนายเลยพี่น้องอุ้ยเปิดถ้าเปิดแยกเท่าไหร่นี่
45
45เด้พี่น้องถ้าเปิดแยก45พี่น้องแม่นี่แข้งขาดีดีพี่น้องต้นโตดีสีสันดีเขาธรรมชาติเนาะ
ครับ
เขาธรรมชาติเด้พี่น้องนี่โล้นธรรมชาติแม่เพิ่นก็โล้นธรรมชาติพี่น้องแม่ใส่พอบ้านๆเนาะพอค้มโตไว้
บักบิ๊กตำบลหนองไผ่
โอ้บิ๊กพนมไพรเพิ่นว่าบิ๊กพนมไพรใส่พอโตโค้มโตมาพี่น้องถ่ายสูง145บวกพี่น้องเกือบ150นี่ โล้นธรรมชาติได้แม่ก็ได้พี่น้องใส่ไว้แล้วท้องแล้วเฉพาะแม่เท่าใด
แม่ก็เท่ากันครับ
45ท่อกัน ถ้าร่วมกันเป็น 90,000ต่อรองได้แต่ถ้าซื้อ2ตัวนี้ต่อได้หลายเนาะอ้าวฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
เก้า ครับ 093ครับ
093
1192
1192
556
556เพิ่นมาจาก
โตแม่นั่นก็ของผมนะ
โอ้บอกเพิ่นมาจากไสฮือ
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดเฮานี่เนาะ
บ้านหนองยามา
บ้านหนองย่าม้าพี่น้องไร่ละ
อำเภอเมือง
45อำเภอเมืองเฮาไร่ละ45ถ้าร่วมกันเป็นเก่าแต่ว่าก็ต่อรองได้หลายถ้าร่วมกันเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม โล้นธรรมชาติเด้พี่น้องงามดีมีอีกอยู่บ่ มีอีกอยู่บ่เบิดแล้วบ่
หมดแล้วครับ
โอ้เบิดแล้วเนาะครับอ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายหัวต่อไปพี่น้องสิพาย่าง หลายโซนเนี่ยพี่น้องอ่ะพูดอ่ะหลายพี่น้องคนซื้อคนขายก็หลาย สิพยายามหาสายหูให้พ่อแม่พี่น้องซะได้พี่น้อง มันก็หายากแน่เนาะพี่น้องสายหูนี่หายากแน่ จักสิไปโซนไหนเด้อพี่น้องเดี๋ยวกำลัง เร่งอยู่ <laughs> อ่ะย่างมาโซนหนึ่งพี่น้อง ทางนี้ จักงัวผู้ใดเพิ่นผูกไว้พี่น้องตัวนี้ก็งามอยู่พี่น้องงามได้มาอยู่บ่ครับ ได้มาอยู่บ่ ใส่ นี่บ่ โอ้ได้มาจากตัว4ตัว1 2 3
ขายสองตัว
โอ้ขาย2ตัวยังอยู่2ตัว โอ้ยัง3โอ้นี่แม่สาวน้อยนี่อันซ้ำนี่ขายเท่าไหร่นี่ โอ้นี่บ่เจ้าของเพิ่น <laughs> ขายเท่าไหร่ก่อนตอนนี้ เฝ้าเลยว่าซั่น
ตัวไหนครับ
นี่ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้14,000ครับ
ป้าย14,000พี่น้องตัวน้อยลงไปล่ะ
ตัวน้อยอัน9,000
เก้า
9,000 ซื้อ
เก้าซื่อๆว้ายกำลังว่าสิหมื่นบ่9,000ซื่อๆตัวน้อยเอา14,000 9,000แม่ใหญ่ละบาดนี้
แม่ใหญ่อัน14,500
14,500พี่น้องทองอ้างลางพี่น้อง14,500แต่ว่าเป็นตีเป็นเนื้อเนาะ
ครับ
14,500พี่น้องสายสีเท่าดำมุมๆล่ะพี่น้อง14,500อันนี้หมื่น สี่เฮือนบ่
ครับ
14,000แต่ว่าตัวนั้น9,000พี่น้อง
ตัวนั้น
แม่สาว
9,000
9,000จะซื้ออีหล่ามันบังอยู่9,000 เด้พี่น้อง
ตัวนั้น ตัวผู้แล้วครับ
ตัวผู้สายผู้สายเหนือพี่น้อง3ตัวเพิ่นได้มาเพิ่นมาจากไสฮึ
จากจตุครับ
จตุรพัฒน์พิมานเอาฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
087ครับ
087
864
864
3381ครับ
3381 ห้อย
ครับ ห้อยอบครับ
ห้อยหยังก่อน
ห้อยอบครับ
ห้อยอบโอ้ห้อยอบนี่เพิ่นใส่ซื้อผู้นี่ห้อยอบ พี่น้อง14 14 9,000สายเหนือผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆครับผมมันๆครับผมย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งงัวงามตัวนี้พี่น้อง สายทางนี้งัวงามหลายพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายอยู่โฮมซ้ำสาพี่น้อง <laughs> มาไต่โฮมซ้ำสา นะครับผม อุ้ยพี่น้อง ย่างยากเลยพี่น้องเอ้า ขออนุญาตไปทางไหนเนาะมันคือย่างยากเลยเนาะ ย่างไปทางพี่น้องมันย่างยากพี่น้องว่าสิพาไปว่าสิบูไปย่างยากย่างบ่ได้ ขออนุญาตมาทางใหม่พี่น้อง หาสายหูบ่เห็นสิได้พี่น้องอ่ะ บ่ฮู้สิมีบ่เนาะพี่น้องฝากพี่ตอนน้องแฟนคลับแฟนเพจเพิ่นฝากมา อีกโซนหนึงพี่น้อง โอ้ยโซนนี้พี่น้องเพิ่น ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับ ขออนุญาตถ่ายทำสายหู แฟนคลับแฟนเพจเพิ่นฝากมาสายหูเบิ่งพี่น้องแม่บักใหญ่ลูกสาวเนาะ ลูกสาวบามันเนาะลูกผสมแล้วเนาะนี่เนาะลูกผสมบามันแหละพี่น้องลูกสาวเพิ่นใส่บามันไว้
บ่จ้า
ใส่ก่อน
แยกลูกมาจ้า
โอ้บ่แม่นของเพิ่นบ่นี่
บ่ของเพิ่นจ้า
ว้าย โอ้ย มาดูดนมเพิ่นโอ้ยว่าเป็นลูก
มันแยกลูกมันมาจ้า
โอ้แยกลูกมาสายหูเลยพี่น้องสูง160ได้ความสูงเพิ่นพี่น้องเบิ่งตนโตโค้งสร้างบ่ต้องห่วงสายหูพี่น้องแยกลูกมา ผู้ใดอยากได้สายหูเอาไปพัฒนาพี่น้องนี่ล่ะโค้งสร้างใหญ่ บ่ต้องห่วงเรื่องโค้งสร้างสายหูบักใหญ่เปิดเท่าไหร่ถึงซ้ำนี่ครับ
ห้องเช่าหางเลยจ้าเปิดเช่าหา
25,000 อุ้ยพี่น้องราคา25,000สายหู
จ้า มันได้ลูกสาวเพิ่นบ่ขายให้จ้า
สุดยอด โอ
มันเลยขายแต่แม่ให้
้ เพิ่นแยกแต่แม่เพิ่นให้เศร้าหาเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ
จ้า อ้อง้
ย
หาจ้า
เอาไปใส่พอบามันรับรองเลยพี่น้องได้โค้งสร้างต้นโตดีพอบามันหน้าหนาใหญ่ๆเอาเหี่ยวละมันคักๆเศร้าหาเพิ่นเปิดไว้ฝากเบอร์โทรนะครับวันนี้
088จ้า
088
6362จ้า
6362
538จ้า
538แม่บักใหญ่เศร้าหาพี่น้องกำลังเหี่ยวเพิ่นหมานคักๆมื้อนี้บ่ได้เอาเมื่อดอกเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมเพิ่นมาจากไสล่ะลืม
ยะโสจ้า
ยโส
จ้า
บ้านใด
อันข้ามขั้นศอกจ้า
โอ้คำเขียนศอกบ้านเฮ็ดผุนตัวนี่บ้านคำเขียนศอก
แม่นจ้า
โอ้คำเขียนศอกนี่ห้อยหยังเนาะ
ห้อย ตามห้อยเพชรจ้า
ห้ อยท่อมก็อยู่หันอยู่บ่ฮือ
แม่นจ้า
ห้อยท่อมก็อยู่คำเขียนศอกเนาะ
จ้า
ห้อยศาสตร์บันโคกยาวโอเคมาจากยโสพี่น้องมาจากทางเดียวกันกับบ้านสมหวังงัวงามฝากในเด้อบ้านสมหวังงัวงามสายหูเสาหา ใส่ตัวใด งัวเนื้อป่ะอ่ะมาเบิ่งขอบคุณหลายๆเด้อลืมถาม
ขายแยกแม่แล้วนี่
แยกล่ะ
ขายแม่ไปแล้วครับ
แม่ไปแล้วสายเนื้อซาโลเล่
ไอ้งัวเลยเท่าเลยครับ
เท่าไหร่นี่
14,500
14,500 ตัวนี่น้อยพี่น้องแต่ว่าอุ้ยเนื้อสุดยอดเลยนี่แหละคือซาโลเล่พี่น้อง ซาโลเล่14,000แม่นอยู่บ่500อยู่บ่
14,500ต่อได้ครับต่อได้
โอ้ 14,500 500เพิ่นว่าเพื่อต่อ <laughs> โอ้ยสายเนื้อสุดยอดเลยแม่พันธุ์ใดได้นี่เนาะ
หัวหล่นธรรมชาติครับหัวหล่นธรรมชาติ
ต้นโตดีหัวโลนธรรมชาติพี่น้องโลนธรรมชาติอีหล่ะ44,500เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาเพิ่นมาจากไส
จตุครับ
จตุรพัฒน์พิมานแล้วเอาฝากเบอร์โทรบัตรนี้
062ครับ
062
538ครับ
538
7594ครับ
7594สายโซเลเล่
ส่งฟรี50 โลครับส่งฟรี50โล
ส่งฟรี50โลเพิ่นว่า ถ้าผ่านทางบ้านเพิ่นนี่ส่งฟรีเลยบ่ต้องคิดหยังเพิ่นว่า14,500เด้พี่น้องสายซาโลเล่ โตแม่เด้พี่น้องสีขาวจุนพูนเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม ขอบคุณครับผม เพิ่นมาสายงัวแม่สาวหน่อย2ตัวพี่น้อง เพิ่นกำลังต่อรองกัน เพิ่นกำลังต่อรองบ่ อ้าวสองแม่สาวหน่อย งัวงามคูพี่น้อง โตท่อกันสีสันคือกันหน้าตาคล้ายคลึงกันพี่น้องเบิ่งเอาสองแม่สาวงัวงามคูเปิดท่อกันอยู่บ่
คู่นี้ห้อง50,000
โอ้มันเปิดเป็นคู50,000เพิ่นเปิดไว้เป็นคูเด้พี่น้อง
ราคาแยกกันต่างหาก
ราคาแยกกันต่างหากแต่ว่าคูนี่50,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องราคา ต่อรองได้เพิ่นว่าเบิ่งไล่โตไปพี่น้องนี่สีสันดีต้นโตดี เครื่องดำพี่น้องตัวนั้นก็เครื่องดำโอ้เนื้อหนังดีตัวนี้ก็เนื้อหนังดีพี่น้อง50,000เพิ่นเปิดไว้2ตัว2แม่สาว เบิ่งพี่น้อง สูง135ได้ความสูงเพิ่นตัวนั้นเตี้ยกว่านิดนึง130บวกพี่น้องความสูงเพิ่นนี่50,000ได้เพิ่นเปิดไว้2ตัวพี่น้องอ่ะ ฝากเบอร์โทรในบัดนี้
092
092
694
694
7103
7103 2แม่สาวหน่อย50,000เพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้ถ้าแยกก็แยกได้ผู้ใดอยากเอาตัวเดียวเอาไปเลี้ยงก็แยกได้อยู่เพิ่นว่าแต่ว่าถ้าซื้อใส่กันนี่มันถูกเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผมอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย งัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแจ๋ชมพูบุตร มาเบิ่งสายเท่าพี่น้องเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่ สวัสดีครับขออนุญาต มาเบิ่งแม่สาวเท่าพี่น้อง แม่สาวสายสีเท่างัวเท่า เอาไปใส่พอแดงนี่สุดยอดเลยเอาไปเป็นแม่พันธุ์ใดสายเท่า เบอร์เท่าไหร่นี่ เบอร์เท่าไหร่
16,500
ว้ายพี่น้อง 16,500ดิพี่น้องตัวนี่แม่สาวน้อยนี่16,500ดิพี่น้อง เนื้อหนังดีต้นโตดีเบิ่งพี่น้องเขาธรรมชาติเนาะ เขาธรรมชาติอยู่ดิพี่น้อง16,500ได้สายเท่าพี่น้อง เพิ่นได้มาตัวเดียวบ่
ครับผม
โอ้ได้มาตัวเดียวพี่น้องโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เดิน16,500เอาฝากเบอร์โทรนี่ครับมัน
0807
0807
577
577
451
451เพิ่นมาจากไสฮึ
มาจากจตุครับ
จตุรพัฒน์พิมาน101เฮาพี่น้อง16,500ได้ตัวนี้ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิบ่ทันเพิ่นเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ด้านหน้าทางเข่านะครับ
เอาอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว
เจ้าของรถปิกอัพที่จอดอยู่หน้าท่า ด้านหน้าปากทางเขานะครับ
เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง
หรือว่านาคอกทางด้านหน้าปากทางเขานี่
โอ้ยแม่นี่สุดยอดเลยพี่น้อง
เจ้าของรถทะเบียน5616 101ไหมครับ
แม่บักใหญ่เพิ่นปลูกไว้พี่น้อง
เอาโชเฟอร์อยู่ทางไหนครับ
สายเนื้อ
พอรถ10 ล้อสิเขาท่าขึ้นคุ้ยครับ5616 101อยู่ท่าด้านหน้าปากทางเขาครับ หน้าคอกทางด้านทิศ ด้านหน้าปากทางเขานี่ รถ10 ล้อสิถอยเขาท่าไหมครับ
ย่างมาถึงโซนสุดท้ายเลยพี่น้อง
เอาโชเฟอร์ผู้ใดจอดอยู่หันกะขอความกรุณาไปเคลื่อนจะเข้าครับ
บ้านสว่างงัวงามสิพาพี่พาน้อง ออกมาเลาะชม
โดยเฉพาะ
ปิดคลิปกับงัวงามเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่พี่น้องอันนี้คือโซนสุดท้ายโตสุดท้ายสิท้ายทำขออนุญาตเบิ่ง
5616 101ครับได้ยินประกาศแล้วก็ไปเคลื่อนด่วนเด้อ
ขออนุญาตครับผม สะดวกบ่เนาะครับขออนุญาต สายเหนือเนาะเพิ่นเปิดเป็นสายเหนือแล้วพี่น้องแม่บักใหญ่ต้นโตสีสันสุดยอดเลยโล้นธรรมชาติเพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่ฮึ
34,000
34,000เบิ่งต้นโตพี่น้องเบ้ย บามัน 100% สายเหนือแล้วเป็นสายพัฒนา พี่น้องเบิงตะนอก สุดยอดเลย 34,000 เพิ่นเปิดไว้เนาะเพิ่นมาจากไสฮึ
ถ้าวัดนี่แหละครับ
ทวัดบุรีร้อยเอ็ดเฮาใกล้ๆนี่พี่น้องใกล้ๆสนามเอาฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
087
087
637
637
5044
5044บ่44เพิ่นมาจากทวัดบุรีแม่บักใหญ่พี่น้อง34เพิ่นเปิดไว้แต่ว่าบันตีเป็นราคาสายเหนือโอ้ยถ้ายังอันนี้อยู่นี่สุดยอดเลยนี่เหลี่ยมโตมันดีจัดเลยบามัน สายเลือดสูงแน่นอนตัวนี้พี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆมาเด้อผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเอาบ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแจ๋ชมภูบุตรก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสินน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พอๆกันแจงก่อนครับสวัสดีครับ